วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะเพราะถามว่าตั้งชื่อหัวข้อว่า เอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวนี้ใครเขาคุยคริปโตกัน แล้วก็ฟังดูมันจะเหมือนจะไม่เกี่ยวกับคริปโตเลย แต่เอาจริงๆเกี่ยวนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบโยงตอนท้ายให้เกี่ยว คือคำถามแรกที่พี่คิมถามขึ้นมาว่า เออ ตอนนี้ตลาดทุกอย่างมันดูซึมๆ มันดูแบบว่า เออ มันดูแบบ เขาเรียกอะไรอะ ดูจะไม่ค่อยมีโอกาสอยู่เลยสำหรับคริปโตมันดูแห้งเหี่ยว โอกาสจะวิ่งไปที่อื่นแล้ว
อืม
แต่ว่าคำถามสำคัญที่ที่คุณน่าจะถามตัวเอง ไม่ ไม่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันว่า เฮ้ย แต่ละอย่างว่าทำไมเราถึงแบบ บางคนวิ่งเปลี่ยนไปตามโลกอะ อะ ตอนนี้คริปโตแบบดูไม่ดีอาจจะวิ่งไปทางอื่น บางคนวิ่งไปแล้ว แล้วเห็นถึงการเติบโตการพัฒนาการของคนคนนั้นมากขึ้น แต่ทำไมบางคนวิ่งไปแล้วรู้สึกว่า เหมือนชีวิตเขาก็อยู่ที่เดิมอะ แต่ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ดูว่า เอ้ย ตอนนี้กระแสเป็นไงบ้าง คำถามหนึ่งที่พี่คิมชวนละกัน ชวน เชิญชวนให้ตั้งคำถามขึ้นมาว่า แล้วคุณได้อะไรบ้าง จากการที่ตลาดแห้งเหี่ยวตอนนี้ เพราะว่ามันถือว่าผ่านช่วงโฟโม ผ่านช่วงที่แบบเป็นไซเคิลใหญ่ๆมาแล้ว โอเค ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีก็ได้ อาจจะขึ้นไปอีกรอบก็ได้นะครับ อย่างที่หลายๆคนคาดหวังกัน หรือว่าอาจจะแห้งไปอีกสักพักก็ได้นะครับ แต่ถ้าคำถามเราก็คือ ทำไม เอ้ย ไม่ใช่ คำถามเราก็คือ คุณได้อะไรจากมันบ้าง มันคือคำถามหนึ่งที่ ทำไมพี่คิมถึงกระโดดเข้ามาในคริปโต และสิ่งที่พี่คิมทำกับคริปโตอ่ะ เอาจริงๆมันคือ มันคือธุรกิจอย่างหนึ่งนะ
อืม
ไม่ว่าถ้า ถ้าเอา เอาแค่ห้องวงในก็ได้ คือห้องวงในก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับคริปโต ถึงแม้ว่าตอนแรกจะไม่ใช่ แต่ว่าตอนหลังที่ turn ออกมาว่า เฮ้ย ไป research เกี่ยวกับคริปโต ออกมา ทีนี้หัวข้อที่แท้จริงของมันก็คือ พี่คิมจะเชิญชวนคุยว่า เอ่อ ทำไมคุณถึงต้องทำธุรกิจ แล้วก็จริงๆแล้วคุณไม่ได้ นักธุร- นักธุรกิจอะ ไม่ได้รวยจาก จากรายได้จากธุรกิจขนาดนั้น แต่ธุรกิจต่างหากแหละ ที่ทำให้ชีวิตเขาอะเติบโต คำว่ารวยหรือว่า success เงี้ย บางทีมันเป็นคำที่นิยามมันยากเนาะ แต่ว่าผมขออนุญาตใช้คำว่าชีวิตเขาดีขึ้นอะ คือหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมของเขา อาจจะได้ไปเปลี่ยนที่ หรืออาจจะได้พัฒนาท้องที่ของเขา แล้วก็ตัวเขาเองอะมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น อะ อันนี้แล้วกัน คือความหมายของคำว่าเติบโต success ที่จะใช้ คือนั่นแหละ คือนักธุรกิจรวยขึ้น โดยรอบด้านแบบเนี้ย จากการที่เขาทำธุรกิจ เพราะว่าผ่าน คือพี่คิมพยายามจะนิยามว่า พอธุรกิจอะเป็น fitness ที่ดีที่สุด ที่ทำให้คุณเจอตัวเอง หนึ่ง คำว่าเจอตัวเองเนี่ย มันจะ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ ได้ เอ่อ ยังไงอะ ใช้ passion อะ หมายถึงว่าได้เจอตัวเองได้ใช้สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด แล้วส่งมอบให้กับตลาดได้ได้รับคุณค่าจากคุณมากที่สุดประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยเล่าว่ามันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดเนาะ อย่างหนึ่งการผ่านคริปโตรอบเนี้ย สิ่งที่หลายคนได้คือเฮ้ยได้โอกาสเจอเพื่อนใหม่ๆ จากตอนแรกที่เป็นคนที่สนใจศิลปะ มาคริปโตเออเห็นเขาเล่นเฮฮานู่นนี่นั่นเอ้ยมี เอ็น เอฟ ที เว้ย ก็ลองเข้ามาศึกษาบ้าง ได้กำไรบ้าง แล้วก็ขาดทุนไปบ้าง แต่แต่สิ่งที่เสียสิ่งสำคัญคือหลังจากนี้ต่างหาก ว่าคุณได้ไปแล้วนะ อย่างหนึ่งคือคุณได้ประสบการณ์ของคุณเอง อย่างที่สองคุณอาจจะได้เพื่อน คุณอาจจะได้เรียนรู้ how to แต่ในภาพที่คนอื่นมองเข้ามาคือเฮ้ยคุณไม่ได้ success เลยอ่ะเอ้ยคุณดูจะเจ๊งไปเข้ามาทำไมบอกแล้วว่าอย่าเข้าไปยุ่ง แต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ล้ำค่า หลังจากนี้ก็คือถ้าคุณเก็บเกี่ยว เขาพูดไงดีอ่ะมันเป็นวัตถุดิบเฉพาะตัวของคุณแล้วกัน ที่ได้หลังจากนี้เอาไปสร้างโอกาสอื่นๆต่อ ซึ่งมันก็ยังไม่มันอาจจะยังไม่ success อยู่ดี แต่ว่า keyword ตรงนี้มีอีกคำหนึ่งที่พี่คิมใช้คำว่า ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่เออมัน leverage ได้สูงๆอ่ะก็คือเขาเรียกอะไรศูนย์กับล้านอ่ะมันเป็นไปได้หมด ตอนนี้เราอาจจะเห็นศูนย์อยู่ก็ได้ แต่ว่าผ่านจริงๆก็คือถ้าคุณต่อยหมัดฮุกหมัดเดียวอ่ะเข้าเป้าอ่ะมันจะ success ได้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละ อันนี้แหละคือความหมายว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ ให้ไปเจอนะครับ part หนึ่งที่พี่พิมพูดก็คือเออหลังจากที่ได้สัมผัสประสบการณ์เจอคนระดับ top ของประเทศมาเยอะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนคนเหล่านี้เก่งจังเลย ดูเขาทำได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้แต่ว่าเวลาที่บทสนทนาที่คุยกันจริงๆอ่ะแต่ละคนเหมือนจะมีท่าสำเร็จอยู่ท่าเดียว เพราะทุกคนจะมองเห็นเห็นกันแบบนั้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายคุณต้องโฟกัส แต่การที่จะนำพาให้คุณโฟกัสได้อ่ะคุณต้องผ่านพื้นที่ของการเรียนรู้ และพื้นที่ของการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือ การพยายามทำธุรกิจออกมา การพยายามสร้างผลงานของคุณออกมา ประมาณนั้นนะครับ build the dip ใช่เลยคือคือคำนี้ อันนี้คือ keyword จริงๆที่ที่อยากจะสื่อสารในวันนี้ระหว่างทางอาจจะมี use case อะไรมากมายนะครับ ประมาณนั้นพี่คิมน่าจะเสริมนิดนึง
อะไรวะทำไมวันนี้
พี่หน่อยจะเสริมไหมครับ
แป๊กเลยนะครับ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วอย่าผมบอกแล้วอย่ากดดันเยอะ
อวยเยอะ
<laughs> แต่ก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ คือสิ่งที่จะสื่อจริง ๆ ว่า เออ
อืม
เชิญชวนเชิญชวนว่าว่าว่าในในจุดสำคัญถ้าเกิดว่าจะนิยามมันด้วยมุมมองคนอื่นที่ที่มองว่าสูตรสำเร็จการ success อะมุมมองคนอื่นจะมองว่าต้องมี keyword หนึ่งคำต้องหาตัวเองเจอคนที่ทำในสิ่งที่ชอบแล้วตลาดให้ค่า แต่ว่าในมุมมองของคนที่เป็นตัวบุคคลที่ทำจริงๆอ่ะคือการพยายามทำธุรกิจตลอดเวลา
อืม
ประมาณนั้น แล้วมันจะพาเส้นทางของคุณไปเจอโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เติบโตขึ้น แล้วก็ success ครับ
ครับ
อ่า
เยี่ยมเลยนะครับ